สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำเรนดอมในหัวข้อเรื่อง อะไรที่จะทำให้คุณยิ้มได้ในเร็วๆนี้ เรามาดูกันซิว่าอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้ในเร็วๆนี้มันคืออะไรกันนะคะอ่าก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าการอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางหัวข้อบางเหตุการณ์นะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้ เรามาดูกันว่าเขาโครงเรื่องเนี่ยมันพอที่จะเข้าเขา ในชีวิตของคุณหรือเปล่าเออนะคะ อย่าเครียดอย่าตีอย่าไปซีเรียสนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ โอเคไหมเรามาดูกันซิว่าอะไรที่จะทำให้คุณยิ้มได้ในเร็วๆนี้กันนะ ใครจะเช็คดวงส่วนตัวคุณ add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะคะลักษมีแปดเก้าตรงนี้นะ ใครเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะคะลักษมีแปดเก้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะ ถ้าเปิดมาจังพลังงานหน้าไพ่ดีๆก็จงเชื่อว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะอ่ะเรามาดูกันซิว่าอะไรที่กำลังจะทำให้คุณยิ้มได้ในเร็วๆนี้อ่าอะไรที่กำลังจะทำให้เพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ยิ้มได้ในเร็วๆนี้นะคะ ก่อนอื่นมาดูพลังงานดูตัวตนของคุณกันก่อนว่าพลังงานและตัวตนของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยเป็นไพ่เดสนะไพ่เดสแสดงว่าคุณเคยจบอะไรมาออกจากเหตุการณ์อะไรมาสูญเสียอะไรมาเออนะบางคนอาจจะเจอกับเขาเรียกว่าเหตุการณ์ คือดวงคุณมีการเปลี่ยนแปลงการ transform การจบจากจุดตรงนี้จบจากเรื่องตรงนี้จบจากสิ่งตรงนี้อ่าจบจากความสัมพันธ์ตรงนี้อ่าเพื่อที่เปลี่ยนแปลง transform กำเนิดเกิดตัวเองขึ้นมาใหม่นะไพ่ Death ตรงนี้บ่งบอกถึงได้เลยว่าคือตัวของคุณเนี่ยอาจจะเคยสูญเสียอะไรมาเสียคนรักอาจจะเสียคือเสียไปเลยจากกันไปเลยหรือว่าอาจจะ เสียความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลิกลาหย่าร้างแตกแยกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรืออ่าจบจากงานตรงนี้จบจากสิ่งตรงนี้อ่าเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่เริ่มต้นงานใหม่ๆอะไรอย่างเนี้ยคือคุณจะต้องคือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนว่าไพ่เดสขึ้นมาใบแรกเนี่ยคือเต้ยมีมีความรู้สึกว่าถ้าหยิบได้ไพ่เดสใบแรกแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนขึ้นมาแล้วว่าในดวงของคุณนะเออนะเพราะเหมือนกับว่าคือมันมันผ่านไปแล้วเรื่องราวเลวร้ายเหตุการณ์เลวร้ายสิ่งต่างๆเนี่ยมันกำลังจบไปแล้วกำลังจะมีการเขาเรียกว่ากำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่ในดวงชะตาของคุณนะไปในทางที่ดีอ่ะเรามาดูตัวตนของคุณกันก่อนเนาะแล้วก็มาดูกันซิว่า เรื่องอะไรที่จะทำให้คุณยิ้มได้ในเร็วๆนี้เออนะคะอัศวินถือไม้นะอัศวินถือไม้ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องการงานเนาะจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างจบจากบางคนจบจากงานเดิมๆงานเก่าๆเออแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดกำเนิดธุรกิจใหม่อะกำเนิดงานใหม่หรือว่ามีการเปลี่ยนลุคตัวเองขึ้นมาใหม่ก็ได้นะบางคนนะบางคนเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองพลิกโฉมตัวเองอ่ะเออเปลี่ยนลุคตัวเองขึ้นมาใหม่เป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่ไม่เหมือนเดิมและอะไรอย่างเนี้ยนะไพ่อัศอ่าไพ่ราชาถ้วย King of Cup ทีเนี้ยคือตรงเนี้ย มีความรู้สึกได้เลยนะมีความรู้สึกได้เลยว่าคือหนึ่งคุณน่าจะเคยจบจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมาโฟกัสบางสิ่งบางอย่างแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขอ่ะช่วงนี้มีความสุขนะเหมือนกับว่าเรื่องราวร้ายๆปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ที่คุณเคยพบเคยประสบมาเนี่ยมันน่าจะจบสิ้นลงเออนะคะแล้วเหมือนว่าตอนนี้คุณน่าจะเหมือนว่าอยู่ได้ดูคือเหมือนว่ามีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองทีเนี้ยไพ่ราชาถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าอ่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะมีความสุขมากเออมีความสุขในสิ่งที่คุณทำโฟกัสกับการงานโฟกัสกับความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองเออน่าจะเหมือนกับว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะอ่ะ The Hermit นะ The Hermit เป็นไพ่ฤาษีไพ่นักพจน์ไพ่นักบวชบางคนบางคนนะบางคนอาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าหันมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันมานั่งสมาธิหันมาสวดมนต์นะชอบอยู่คนเดียวถือสันโดษชอบอ่าคือมีความสงบนิ่งแล้วก็เขาเรียกว่าจิตใจเนี่ยมีความสงบร่มเย็นเออน่าน่าจะน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวตนของคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยใบต่อไปเป็น The Lover เดี๋ยวขอปิดนิดนึงก่อนนะ The Lover เดี๋ยวโดนแบรนด์ The Lover The World อย่างเนี้ยเป็นไพ่ที่จะสามารถโดนแบรนด์ได้ ไพ่ปิดดันหยิบมาได้เป็นสามถ้วยอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่านะเหมือนกับว่าณช่วงจังหวะหนึ่งอ่ะคุณน่าจะเคยเจอกับ ปัญหา อะไรก็ช่างเนาะความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องราวใดๆที่มันทำให้รู้สึกว่ามีมีมีสิ่งที่มาทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจหรือว่าเรื่องราวร้ายๆอ่ะมันน่าจะจบสิ้นไปมันน่าจะมีการเขาเรียกว่า transform ในดวงของคุณเนาะบางคนเนี่ยณช่วงจังหวะนี้นะเต้ยบอกได้เลยเนาะคือเหมือนกับว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองมีความสงบร่มเย็นแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามองถ้ามองเป็นประมาณว่า สิ่งอะไรที่กำลังเรื่องอะไรที่กำลังจะทำให้คุณยิ้มได้ในเร็วๆนี้เนี่ยมองเห็นเป็นเรื่องความรักด้วยนะบางคนเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนเป็นลูกรักของพระเจ้าเออเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนหันมามูเตลูหันมานั่งสมาธิหันมาสวดมนต์หันมาปฏิบัติเออดีนะไพ่ The Hermit ตรงเนี้ยเขาบอกว่าแสงสว่างที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแสงบุญแสงธรรมที่จะนำเขาเรียกว่านำความสงบร่มเย็นเป็นสุขอะเออมามาสู่ตัวตนของคุณและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เหมือนตัวของคุณเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นใครคนหนึ่งอะที่ ที่เป็นคนที่จะ เขาเรียกยังไงอะ จะจะเป็นผู้ที่เยียวยา คนอื่นได้เป็นผู้ที่จะมอบแสงสว่างให้กับคนอื่นได้เป็นผู้ที่จะสามารถเขาเรียกยังไงชี้ทางคนอื่นได้บางคนเป็นครูบาอาจารย์เออนะบางคนเป็นครูบาอาจารย์บางคนเป็นเขาเรียกยังไงอ่ะเป็นผู้นำทางทางเรื่อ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 งพิธีการเออในในเหมือนกับว่าพิธีการทางศาสนาหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีที่ที่ของคุณนะเออนะเป็นประมาณนี้นะอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่า ความรักนะใครที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจบสิ้นจากความรักความสัมพันธ์เจอปัญหาเรื่องราวใดๆที่เขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคที่มันทำให้เกิดปัญหาหรือว่ามี toxic เข้ามาตรงเนี้ยคือเหมือนกับว่าได้มีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้เจอความรักใหม่ๆที่ดีๆนะเออคุณกำลังจะได้เจอความรักดีๆที่จะเข้ามาต่อจากนี้นะเรามาดูกันซิว่า เรื่องอะไรที่จะทำให้คุณยิ้มได้ในเร็วๆนี้ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญ ความหวงแหน ไพ่สี่เหรียญคือความหวงแหน ความหวงแหนความเขาเรียกยังไงอะยังบางคนยังเกาะติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆยังยึดติดยังหวงแหนอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่า คือคือบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปอ่ะเออนะคือคุณยังยึดติดหรืออาจจะยังหวงแหน เออเห็นไหมล่ะยังคิดวนไปวนมาบางคนอ่ะอันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการงานอ่ะบางสมมติว่าคุณจบจากงานตรงนี้หรือออกจากบริษัทตรงนี้หรือเลิกเลิกทำสินค้าตัวนี้และเลิกทำกิจการตรงนี้และแต่คุณก็ยังนึกถึงอ่ายังนึกถึงยังหวงแหนอ่าในสิ่งตรงนี้อ่าในยังนึกถึงอ่าสินค้าเก่าๆอ่ากิจการเก่าๆธุรกิจเก่าๆที่คุณเคยทำมา แต่ตรงเนี้ยได้มีความรู้สึกว่าบางคนเอากลับมาประยุกต์ใช้เออมีโอกาสที่จะเอาฉีดพ้นเอาผลงานชิ้นชิ้นเก่าๆที่เคยเก็บใส่ลิ้นชักกลับออกมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งออกมาปัดฝุ่นใช้ได้อีกครั้งหนึ่งมีประมาณนี้ด้วยนะเออมีประมาณนี้ด้วยนะส่วนถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนเพื่อที่จะชำระหนี้สินได้ด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะมองเห็นว่าต่อไปนี้การเงินถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าการเงินคุณติดขัดเนี่ยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือต่อไปเนี้ยการเงินเหมือนกับว่ามันจะมีการหมุนเวียนเรื่องการเงินไปในทางที่ดีเห็นไหมแปดเหรียญออกมาเลยแปดเหรียญเขาก็เด่นมาก็เหมือนกับว่าการเงินคุณจะดีเนาะแล้วคุณจะตั้งใจเขาบอกว่าสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำสิ่งที่คุณตั้งจิตตั้งใจทำเนี่ยผลงานของคุณเนี่ยจะทำมาได้ดีแล้วก็ให้เขาบอกว่าให้ให้มันมีผล เขาเรียกไงผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินนะเออให้กับคุณเนี่ยได้อย่างมีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตของคุณได้หรือบางคนมีโอกาสได้เงินที่สามารถมาชำระหนี้ได้อย่างสบายและก็คล่องตัวเนาะอ่ะไพ่ The World เห็นไหม The World คือความสมบูรณ์ The World คือความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ได้ได้หกหกถ้วยมาปิดเอาไว้ไพ่ The World คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมคือคือ เนี่ยใครทำงานสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ประสบความสำเร็จนะใครทำงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จนะธุรกิจเขาเรียกยังไงอ่ะ import outport นะส่งออกอะไรอย่างเนี้ยนำเข้าส่งออกก็ประสบความสำเร็จเนาะใครทำบริษัทที่เป็นบริษัทที่เป็นต่างชาติแต่มาตั้งตั้งตั้งบริษัทอยู่ในเมืองไทยก็โอเคนะมั่นคงประสบความสำเร็จโดดเด่นด้วยนะอ่าทีนี้เขาบอกว่าความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นนะความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์ไพ่ The World ใบเนี้ยการเงินที่หมุนเวียนจะดีขึ้นเออนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้เนาะอ๋อบางคนมีโอกาสมีโชคมีลาภนะบางคนมีโอกาสมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมองเห็นพ่อปู่มองเห็นพ่อแก่อ่ามองเห็นปู่ฤาษีมองเห็นพ่อแก่มองเห็นครูบาอาจารย์เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคลาภความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบ The Lover ความชัดเจนการตัดสินใจอ่า เรื่องที่เขาเรียกเขาบอกว่าคุณเนี่ยหนึ่งเลยมีโอกาสนะถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเจอปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค นะคุณก็จบแล้วเนื้อพอไพ่ Death ขึ้นใบแรกเลยคือจบจบแล้วนะจบเรื่องราวเลวร้ายจบความสัมพันธ์ที่ toxic จบปัญหาชีวิตที่ไม่ดีอ่าบางคนเลิกลาหย่าร้างแตกแยกบางคนสูญเสียคนรักไปโดยที่เหมือนกับว่าเขาเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันมันมันมองได้หลายกรณีนะเพราะอะไรถึงมองเช่นนั้นเพราะว่าคนที่มาดูเนี่ยคือเจอมาไม่เหมือนกันหรอกนะอาจจะเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างเพราะว่ามีหลายคนนะเออมีหลายพันคนที่เข้ามาดูเนาะคือเอาเป็นว่าคุณเจอเรื่องอะไรมาที่มันไม่โอเคก็แล้วกันคุณสูญเสียคุณมีปัญหาชีวิตอะไรมาเนาะแล้วมันมีการจบแล้วมันมีการเริ่มใหม่เหมือนคุณเขาบอกว่าสิ่งที่คุณเริ่มต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะมันจะดีแล้วมันก็จะเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองความชัดเจนก็จะเกิดขึ้นแล้วช่วงนี้คุณจะมั่นใจนะคุณจะมีความมั่นใจแล้วมีความชัดเจนแล้วก็มีความฉลาดแล้วก็มีความเขาเรียกว่า พร้อมกล้าพร้อมรบพร้อมลุยอ่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะและทีนี้ความรักนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณกำลังจะได้เจอความรักที่ชัดเจนเออคุณจะไม่ได้เจอความรักที่เป็นรักสามเศร้าเป็น third party อะไรอีกแล้วคุณจะเจอความรักที่เป็นรักที่ชัดเจนเลยนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ด้วยแหละเออการเงินก็จะดีนะจะมีเงินใครที่ก่อนหน้านี้กลุ้มใจกลุ้มใจเรื่องการเงินเออกลุ้มใจติดขัดเรื่องการเงินเงินชำระหนี้หรือว่าเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเงินที่จะต้องเอาไปรับเอาไปจ่ายค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคุณจะมีเงินหมุนเวียนดีเนาะจากสิ่งที่คุณทำนั่นแหละคุณทำอะไรอยู่จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะไพ่ The World อ่ะเครียดเห็นไหมเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับ บางคนเนี่ยยังยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาเออยังหวงแหนกับบางสิ่งบางอย่างในอดีตจนบางครั้งก็เครียดกังวลนอนไม่หลับบ้างให้รีบ move on นะเห็นไหมยังหวงแหนยังติดพันอยู่กับบ่วง <laughs> บ่วงอันเนี้ย Devil อะบ่วงที่มันคือคุณคุณต้อง move on ออกจากตรงนั้นนะเพื่อที่จะได้เจอสิ่งดีๆเออนะคะเพื่อที่จะได้เจอสิ่งดีๆเดี๋ยวขอปิดนิดนึง Devil จะโดนแบนไหมคะขอปิดก่อนนะอย่าพึ่งนะ หยิบยากจังเลยไพ่เขาอยู่ในสำรับอ่ะ อุ๊ยได้สิบเหรียญมาดีอ่ะ ทีนี้เนี่ย อ่าเขาบอกว่าคือบางคนเนี่ย ยังยังยังติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเออนะยังเครียดยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหากันมาหรืออะไรอย่างเนี้ยเนาะ ยังติดอยู่ตรงนั้นบ้างนิดหนึ่งแหละพลังงานของคนบางคนเนาะจนเครียดเก็บมาคิดเก็บมาฝันเออนะคะนอนไม่ค่อยหลับนะเขาบอกว่าพักผ่อนให้เพียงพอให้ move on ออกจากปัญหาเรื่องราวตรงนั้นเนาะให้ลืมเนี่ยคุณคิดวนไปวนมาหรือบางสิ่งบางอย่างกำลังจะวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ นะบางสิ่งบางอย่างที่เคยวนออกไปจากชีวิตคุณกำลังมีส่วนที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณแบบนี้ก็ได้ด้วย เด็กถือไม้ เด็กถือไม้ธุรกิจกิจการจะเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตสิ่งที่ตั้งใจทำอยู่จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จจะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นไปในทางที่ดีอ่ะสี่ถ้วยสี่ไม่ใช่สี่ดาบ สี่ดาบพักผ่อนสงบนิ่งอธิษฐาน อธิษฐานสามสามถ้วยเห็นไหม คือตรงเนี้ยบ่งบอกถึงเลยบอกว่า คือคือไพ่สามถ้วยเนี่ย บ่งบอกถึงว่าหนึ่งเลยนะ อาจจะมีคนที่เขามีเจ้าของเข้ามาในชีวิตคุณ เออนะมองตรงนี้นะอาจจะมีคนที่เขามีเจ้าของเข้ามาในชีวิตคุณให้ดูดีๆนะคะอันนี้มันก็อยู่ที่การพิจารณาของคุณนะอยู่แล้วอยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยแล้วมันก็จะทำให้คุณรู้สึกมีปัญหาเครียดคิดเยอะนิดหนึ่งอ่าถ้าเจอกับเหตุการณ์ตรงนี้นะอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าคนเก่าๆที่เคยจบสิ้นกันไป อ่า เนี่ยเดทก็คือการจบสิ้นมีโอกาสที่จะหมุนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะ หรือหรือ หรือนะถ้าใครขอพรนะฟังถ้าใครขอพร ให้ได้เจอความรักให้มีความรักขอพรเรื่องความรักเรื่องคู่คุณจะได้เจอคู่หรือจะได้เจอความรักที่จะเข้ามานะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอกรณีณปัจจุบันเนี่ยคุณตกอยู่ในสถานการณ์รักที่มีสามคนสี่คนคุณจะออกมาจากตรงนั้นได้นะคุณจะออกมาจากสถานการณ์นั้นได้เออแล้วคุณจะเจอกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะจะเจอรักดีๆเกิดขึ้นนะคะหรือว่าไม่งั้นก็คุณทั้งสองคนนี้แหละจะสามารถ เริ่มต้นความรักดีๆกันใหม่โดยที่จบเรื่องราวร้ายๆแล้วก็มาเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้กรณีคนเก่านะส่วนกรณีคนใหม่มีไหมมีนะกรณีพลังงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามานิดหนึ่งนะ ใครที่ขอพรไว้คุณจะได้จริงๆนะ คือคนเก่าๆมีโอกาสวนกลับมาในชีวิตคุณนะคุณไปขอพรให้เขากลับมาหรือเปล่านะอันนี้อันนี้มองเป็นภาพรวมนะอย่าไปเหมาว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะเพราะว่ามันเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเนาะอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงบ้างนะส่วนใครที่บอกว่าไม่ได้รอคนเก่า ถ้าคนที่ไม่ได้รอคนเก่าแต่ว่าบังเอิญว่ามีเคสที่ว่าเคยมีคนเก่าแต่เลิกกันไปแต่คือไม่ได้รอและไม่ได้โฟกัสและโฟกัสคนใหม่อันนี้ก็จะบอกว่ามีส่วนที่คนเก่าจะกลับเข้ามาขอคืนดีหรือว่ามายุ่งเกี่ยวพัวพันในชีวิตคุณอีกครั้งทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณและว่าคุณจะเอาหรือไม่เอาเนาะถ้าคุณโฟกัสคนใหม่คุณก็คุยกับเขาไปว่าไม่เอาแล้วนะฉันมีแฟนใหม่แล้วอะไรก็ว่าไปเออทำนองนี้นะอันนี้บอกเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเร็วๆเนี้ยคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักโอ้น่าจะเป็นเรื่องตรงเนี้ยที่จะทำให้คุณยิ้มได้อะเนี่ยเห็นไหมคือราชาถ้วย แล้วก็แปดเหรียญแล้วก็เด็กถือไม้มันเหมือนกับว่ามันกำลังจะมีคนบางคนที่กำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เออ กับคุณเออประมาณนี้นะมีความรู้สึกเช่นนี้นะ ไม่รู้แหละว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็แล้วกันเอาเป็นว่ามันจะมีมันจะมีคนบางคนนะที่กำลังจะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะ พัฒนายกระดับความสัมพันธ์ให้เป็นความรักเนาะบางคนเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเจอคนรักที่จะเกื้อหนุนอุปถัมภ์ในเรื่องการงานให้กับคุณด้วยนะ คือคือคุณมีโอกาสเจอตรงนี้ด้วยนะข่าวดีเรื่องการงานจะเจริญเติบโตนะธุรกิจกิจการจะเจริญเติบโตเจริญรุ่งเรืองนะเออช่วงนี้ถ้าคุณฝันเห็นอะไรแปลกๆเกี่ยวกับคนหน้าตาแปลกๆเขาบอกว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะฝันถึงคนที่คุณรัก หรือว่าคู่ของคุณแต่อาจจะเป็นคนที่คุณไม่รู้จักก็ได้ผู้หญิงหรือผู้ชายที่หน้าตาแปลกๆที่คุณไม่รู้จัก <laughs> ไม่ใช่หน้าตาแปลกๆหรอกหน้าตาปกตินี่แหละแต่เป็นคนที่คุณไม่รู้จักอะไรทำนองเนี้ยนะหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณขอพรเรื่องความรักเอาไว้เนี่ยใครที่นั่งสมาธินะช่วงนี้บอกเลยเซนส์คุณจะแม่นมากนะแล้วใครนั่งสมาธิขอพรปู่ฤาษีขอพรครูอาจารย์ หรือใครที่เป็นนักบุญนักสายปฏิบัติเนี่ยดีมากเลยช่วงนี้จิตใจคุณจะสงบนิ่งนะแล้วเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆเนาะ The Lover ใบเนี้ยราชินีดาบแล้วก็สามถ้วยเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักนะจริงๆในเร็วๆนี้แหละนะคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักเนาะเออการงานการเงินดีนะมีเงินหมุนเวียนมีเงินใช้หนี้มีเงินใช้จ่ายมีเงินชำระหนี้สินมีเงินที่จะเพียงพอในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือว่าหมุนเวียนในกิจการของคุณได้คล่องตัวขึ้นด้วยนะช่วงจังหวะนี้เนาะเหมือนกับว่าถ้าไพ่เดทขึ้นใบแรกเนี่ยมันดีเนาะเห็นไหมชีวิตจะเป็นอิสระ The Fool เริ่มต้นเนี่ยคุณมีโอกาสเริ่มต้นนะเริ่มต้นความรักคุณมีโอกาสหลุดพ้นจากสิ่งที่อะไรต่างๆและหัวใจคุณจะมีความสุขชีวิตคุณจะมีความสุขหรือว่าเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพถ้าใครก่อนหน้านี้นอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเขาบอกว่ามันจะดีขึ้นแล้วมันจะมีอาการนั้นมันจะหายไปมันจะมีอาการที่นอนหลับดีๆเข้ามาเลยแล้วสุขภาพร่างกายคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะช่วงเนี้ยนะโอเคนะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ